ท่านผู้ฟังครับการที่จะบวชเข้ามาเป็นพระก็ดีเป็นภิกษุณีก็ดีใน พระพุทธศาสนาก็มีหลายสาเหตุนะครับในครั้งพุทธกาลเนี่ยก็บวชเพราะความเลื่อมใสบวชเพราะได้ฟังธรรมบวชเพราะเพื่อนชวนนะครับบวชเพราะมีนิสัยที่ชอบแสวงหาการหลุดพ้นอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็มีหลายสาเหตุนะฮะที่ยกมาทีนี้ในบรรดาพุทธสาวกและก็พุทธสาวิกาทั้งหลายเนี่ยนะครับก็มีสาเหตุแห่งการบวชแตกต่างกันออกไปวันนี้จะนำเรื่องของพุทธสาวิกาหรือภิกษุณีท่านหนึ่งนะครับที่บวชเพราะอกหักนะครับเราไปดูเรื่องราวของท่านครับว่าอกหักคือยังไงนะในสมัยพุทธกาลก็มีอกหักเหมือนกันนะครับเรื่องที่จะนำมาเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของภิกษุณีที่ชื่อว่าธรรมทินนาเถรี ภิกษุณีธรรมทินนาเถรีเนี่ยได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นนักเทศสตรีที่ดีเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายท่านเกิดในตระกูลเศรษฐีในเมืองราชคฤห์เมื่อเจริญวัยแล้วก็ได้เป็นภริยาของวิสาขเศรษฐีผู้ซึ่งเป็นพระสหายของพระเจ้าพิมพิสาร แห่งพระนครราชคฤห์วิสาขเศรษฐีเนี่ยได้ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้งแรกโดยการชักชวนของพระเจ้าพิมพิสาร และก็ได้ร่วมฟังพระธรรมเทศนาด้วยกัน เมื่อจบพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า วิสาขเศรษฐีก็ได้บรรลุเป็นโสดาปัตติผล ต่อมาภายหลังก็ได้ไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าอีก และก็ได้บรรลุเป็นพระอนาคามี เมื่อกลับจากวัดมายังบ้าน โดยปกติทุกๆครั้งเนี่ยนางธรรมทินนาเนี่ยก็จะยืนคอยท่าอยู่ที่เชิงบันได เมื่อวิสาขเศรษฐีมาถึงก็จะยื่นมือให้เกาะกลุ่มแล้วขึ้นบันไดไปด้วยกัน แม้วันนั้นนางธรรมทินนาก็ยังปฏิบัติเช่นเดิม แต่ฝ่ายวิสาขเศรษฐีผู้ที่เป็นสามีไม่เกาะมือ และก็ไม่แสดงอาการยิ้มแย้มดังเช่นเคยทำมา แม้แต่เวลาบริโภคอาหาร ซึ่งนางคอยนั่งปฏิบัติอยู่ ท่านเศรษฐีก็ไม่ยอมพูดจาอะไรทั้งสิ้น ทำให้นางคิดหวั่นวิตกว่าตนคงจะทำอะไรผิดต่อสามีเป็นแน่แท้ ครั้นวิสาขเศรษฐีผู้เป็นสามีบริโภคอาหารเสร็จแล้ว นางจึงค่อยๆถามว่า
ข้าแต่นาย ดิฉันทำสิ่งใดผิดหรือ วันนี้ท่านจึงไม่จับมือ และไม่พูดจาอะไรเลย
เศรษฐี เมื่อมีคำถามมาก็ตอบว่าธรรมทินนา เธอไม่มีความผิดอะไรหรอก แต่นับตั้งแต่วันนี้เราไม่ควรนั่ง ไม่ควรยืนในที่ใกล้เธอ ไม่ควรถูกต้องสัมผัสเธอ และไม่ควรให้เธอนำอาหารมาให้เรา แล้วนั่งเคี้ยวในที่ที่ใกล้ๆเธอ ต่อแต่นี้ไป ถ้าเธอประสงค์จะอยู่ที่เรือนนี้ก็จงอยู่ต่อไปเถิด แต่ถ้าไม่ประสงค์จะอยู่ก็จงรวบรวมเอาทรัพย์สมบัติตามความต้องการแล้วกลับไปอยู่ที่ตระกูลของเธอเถิด เมื่อได้ฟังเสียงตอบของสามีผู้เป็นเศรษฐีกล่าวออกมาดังนั้น แทนที่นางธรรมทินนาจะเสียอกเสียใจฟูมฟายกับกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เรียบเย็นว่า
ข้าแต่นาย ดิฉันน่ะไม่ขอรับเอาขยะหยากเยื่ออันเปรียบเสมือนน้ำลายที่ท่านถมทิ้งแล้วมาเทินบนศีรษะหรอกนะ เมื่อเป็นเช่นนี้ขอท่านได้โปรดอนุญาตให้ดิฉันเนี่ยบวชด้วยเถิด
เอาละสิครับสามีพูดจาเหมือนจะทอดทิ้งแต่ภรรยากลับดีอกดีใจแล้วก็ขออนุญาตบวชนะครับทีนี้หันกลับไปมองวิสาขเศรษฐีพอได้ฟังคำของนางดังนั้นก็ยิ่งกว่าได้ทองนะครับดีอกดีใจเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้เข้าเฝ้าไปบอกพระเจ้าพิมพิสารขอพระราชทานเนี่ยวอทองเลยนะครับนำมาให้นางธรรมทินนาเนี่ยได้นั่งวอทองเนี่ยไปยังสำนักของนางภิกษุณีเพื่อที่จะให้นางบรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุณีเมื่อนางธรรมทินนาได้บรรพชาอุปสมบทสมดังความปรารถนาแล้วก็อยู่ในสำนักของอุปัชฌาย์เพียงสองสามวันก็ลาไปจำพรรษาอยู่ในอาวาสใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่งบำเพ็ญเพียรเจริญวิปัสสนากรรมฐานไม่นานนักก็ได้บรรลุเป็นอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทานี่ถือว่ารวดเร็วนะครับแล้วก็เหตุปัจจัยทุกอย่างพร้อมแม้กระทั่งสามีซึ่งอยู่ปรนนิบัติกันมาเป็นเวลานานปรนนิบัติอย่างดีแต่ถึงเวลาสามีก็ไล่กลับบ้านนะครับแทนที่จะเสียใจกลับดีใจแล้วก็ไปขอบวชนะครับสามีพอรู้ว่าภรรยาจะบวชแทนที่จะเสียใจกลับดีใจนะครับเรียกว่าเอารถทองคำนะหรือหรือเราเรียกว่าวอทองคำเนี่ยมารับไปส่งเลยนะครับเสร็จแล้วในที่สุดก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ใช่อรหันต์ธรรมดาครับถึงพร้อมด้วยปฏิสัมภิทา ต่อมาพระธรรมทินนาเถรีก็คิดว่ากิจของเราบรรลุถึงความสิ้นสุดแล้วเราควรกลับไปกรุงราชคฤห์เมื่อหมู่ญาติได้อาศัยเราแล้วทำบุญกุศลให้กับตนเองก็คือคิดที่จะกลับบ้านเพื่อที่จะให้ญาติพี่น้องเนี่ยได้ทำบุญกับพระอรหันต์นะครับซึ่งจะมีอานิสงส์มากวิสาขาอุบาสกทราบว่านางกลับมาจึงได้ไปหานางอย่างที่พักมีความประสงค์ที่จะทราบว่านางเนี่ยได้บรรลุธรรมวิเศษอย่างใดหรือไม่แต่ก็มิกล้าถามตรงๆจึงเลี่ยงถามปัญหาว่าด้วยเรื่องเบญจขันธ์ภิกษุณีธรรมทินนาก็วิสัชนาอย่างแคล่วคล่องชัดเจนทุกประเด็นปัญหาวิสาขาอุบาสกก็ทราบว่านางธรรมทินนาภิกษุณีนี้ มีญาณแก่กล้าจึงถามปัญหาในลำดับของพระอนาคามีที่ตนได้บรรลุแล้วเมื่อเถรีได้วิสัชนาอีกจึงก้าวล้ำถามปัญหาในวิสัยของพระอรหัตมรรคภิกษุณีธรรมทินนาเถรีอุบาสกอุบาสกก็คือว่าสามีเก่านะวิสาขาเศรษฐีเนี่ยมีวิสัยเพียงอนาคามีเท่านั้นแต่ถามปัญหาเกินวิสัยของตนจึงกล่าวเตือนว่า
วิสาขาท่านยังไม่อาจกำหนดที่สุดแห่งปัญหาได้ถ้าท่านยังหวังที่จะก้าวยังลงประตูสู่นิพพานแล้วขอท่านจงไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วกราบทูลถามข้อความนั้นเถิดเมื่อพระพุทธองค์ทรงพยากรณ์อย่างไรก็จงจำไว้อย่างนั้น
วิสาขาอุบาสกทำตามคำแนะนำของพระเถรีไปเฝ้าพระบรมศาสดาแล้วกราบทูลเนื้อความตามในแห่งปุจฉาและวิสัชนาถวายให้ทรงสดับทุกประการพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อสดับแล้วก็ตรัสว่าธรรมทินนาเถรีธิดาของเรานี้ไม่มีตัณหาในขันธ์ทั้งหลายทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตเธอเป็นบัณฑิตมีปัญญามากถ้าวิสาขาอุบาสกถามข้อความนั้นกับเราแม้เราเองก็จะพยากรณ์เหมือนอย่างที่ธรรมทินนาเถรีพยากรณ์แล้วนั้นทุกประการขอท่านจงจำเนื้อความนี้เอาไว้เถิด ต่อมาพระพุทธเจ้าก็ประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหารเมื่อทรงสถาปนาบรรดาภิกษุณีในตำแหน่งต่างๆตามลำดับก็ทรงพิจารณาความสามารถในการวิสัชนาปัญหาของพระนางธรรมทินนาเถรีในครั้งนั้นเป็นเหตุจึงทรงยกย่องภิกษุณีธรรมทินนาให้เป็นเลิศกว่าภิกษุณีผู้เป็นสาวิกาทั้งหลายในฐานะเป็นผู้แสดงธรรมอย่างยอดเยี่ยมนี่ก็คือคุณสมบัติพิเศษของธรรมทินนาเถรีนะครับก็จึงได้ฉายาว่าธรรมทินนานะครับซึ่งเป็นผู้ที่ให้ธรรมเป็นเลิศในการให้ธรรมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของภิกษุณีผู้ที่มีคุณต่อการเผยแพร่พระพุทธศาสนาแล้วก็ส่งมาจนถึงช่วงของพวกเราในปัจจุบันนะครับพระธรรมทินนาเถรีเนี่ยก็ได้ช่วยพระบรมศาสดา จนสิ้นอายุขัยก็เข้าสู่นิพพานไปเอาละครับก็ขอให้ทุกท่านได้มีความเจริญในธรรมทุกคนก็แล้วกันนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปนะครับเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็กดติดตามเพื่อร่วมสร้างบารมีในพระพุทธศาสนากับอาจารย์เช้า Channel สวัสดีครับ